ออเดอร์นี้ลูกค้า request มาอีกแล้วค่ะ ให้พี่ไข่หวานลง TikTok ให้ด้วยนะคะ จัดไปตามคำขอ ลูกค้าคนสวยคนนี้มาผ่อนเป็น iPhone สิบห้า Plus สีฟ้า และ request ของแถมเป็นโทนสีฟ้าด้วย แปลว่าชอบสีฟ้าจริง ฟ้าถูกใจไหมคะ มาพูดถึงรุ่นที่ลูกค้าเลือกผ่อนกันค่ะ iPhone สิบห้า Plus แตกต่างจากรุ่นธรรมดาตรงที่หน้าจอใหญ่ หกจุดเจ็ด นิ้วเท่ากับหน้าจอ Pro Max และแบตให้มาถึง สี่พันสามร้อยแปดสิบสาม แอมป์เยอะกว่า iPhone สิบห้า หรือ สิบห้า Pro อีก สรุปก็คือใครที่ชอบหน้าจอใหญ่แบตอึดสีน่ารักสเปคดีก็ iPhone สิบห้า Plus ไปเลยค่ะ รุ่นนี้ที่ร้าน Salmon Phone มีทั้งซื้อสดผ่อนไปใช้ไปผ่อนครบรับของแล้ววางดาวได้เครื่องเลย ราคารวม แวต ขอใบกำกับภาษีได้ และยังไม่พอนะคะ ได้ของแถมจัดเต็มทุกรายการเต็มกล่องแบบนี้เลย เลือกสีของแถมเองได้ด้วยนะ นอกจากนี้นะคะที่ Salmon Phone ยังมีออปชั่นเสริมด้วยค่ะ ทุกคนสามารถซื้อ Apple Care กับทางร้านได้ราคาถูกกว่าศูนย์และยังไม่จบค่ะ ยังมีซิมเทพหรือซิมรายปีขายด้วย มีให้เลือกเยอะ เน็ตไม่อั้นโทรไม่อั้นราคาถูกสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลย